เอาเดี๋ยวพี่นะ สแกนต่อไปเป็นสแกนนะครับตรวจการนะครับ6 นาฬิกา
6 นาฬิกาข้างหลังครับ
3 นาฬิกา9 นาฬิกา12 นาฬิกา
มันเด็ก
เลิกปฏิบัติ เลิกปฏิบัติคนลุกหันหน้า
ปากที่เขาเนี่ย
ลง3 นาฬิกา
ต่อเลยครับต่อเลย
ต่อเลยครับ
หนึ่งสองกด
เหมือนเดิมครับ ควบคุมนั่งเหมือนเดิม
เดี๋ยวมึงเตะไว้เตะคือเลยนะครับ
ไปบอกกัน
ไปจับไปจับ
นะครับ
ตรวจการ6 นาฬิกาด้านหลัง
นาฬิกาด้านหลังครับ
6 นาฬิกาด้านหลัง3 หัว3 หัวซ้าย